สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะอันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ จะมีเป็นปากกาลบได้นะคะ1แท่งแล้วก็นี้เป็นปากกาหลากสีนะคะ1กบหลอดดินสอสายกากเพชรนะคะยางลบแบบแท่งนะคะ ลายแมวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นยางลบในแพ็กเกจส่วนนี้เป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากประจวบนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นกระบอกดินสอชินามอนนะคะ1ชิ้น ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบขนมปังโรยงานะคะ JD 1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นปังปอนนะคะ หน้าแบลนะ1ชิ้น อันนี้นะคะจะเป็นกระต่ายใส่มงกุฎค่ะ1ลูกท้อนะคะ มาร์ชเมลโล่นะคะ2ชิ้น อันนี้จะเป็น bun เมลอนนะคะ1อย่างต่อมานะคะอันนี้เป็นปังแผ่นแพนด้านะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นหัวมิกกี้เมาส์นะคะ1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากหนองบัวลำพูนะคะ มีเป็นมังคุดนะคะ1ชิ้น แล้วก็สลามนะคะอีก1กระปุกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากมหาสารคามนะคะ อย่างแรกนะมีเป็นฟันกาแล็กซี่ค่ะ1ชิ้น ไอติมชินามอนนะคะ1มังคุดนะคะ1ชิ้น แตงโมนะคะ เป็นผลแตงโม แล้วก็จะมีเป็นสับปะรดจัมโบ้ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนนทบุรีนะคะ แบบแรกนะก็จะเป็นแบบจัมโบ้บันนะคะ2ชิ้น อย่างต่อมานะคะมีเป็นผลอะโวคาโดนะคะ1อันนี้นะคะจะเป็นแบบโดนัทมิกกี้นะคะ1ชิ้น สตรอเบอรี่นะคะนี่นะ2ชิ้น2สีนะคะ ที่เหลือจะเป็นสกุชชี่มินินะคะ แบบแรกมีเป็นพุดดิ้งนะ4ชิ้น แล้วก็ choc ball นะคะอีก4ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกำแพงเพชรนะคะ แบบแรกนะคะก็จะเป็นมังคุดนะคะ1ชิ้น อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นแบบแมวน้ำนะคะ1อันนี้นะคะเป็นเค้กปอนมินิ1ชิ้น มาร์ชเมลโล่มินินะคะ อันนี้ก็มีหลายชิ้นเลยนะ อันนี้เป็นของน้องจากพิจิตรนะคะ เป็นแบบสกุชชี่มินินะคะ นี่นะคลาแบบไปนะคะ แล้วก็จะมีเป็นของไซส์จัมโบ้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คลาไปเหมือนกันหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้มีเป็นพุดดิ้งนะคะ แล้วก็เป็นกบหลอดดินสอค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นแบบปลาวาฬมิลลี่นะคะ1ชิ้น อันนี้จะเป็นแบบไซส์สีเหลืองนะคะ แล้วก็ข้าวโพดนะคะ1ฮอทดอกนะคะ1ชิ้น มังคุดค่ะ โดนัทวัว เค้กปอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบแพนเค้กกระต่ายค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเพชรบูรณ์นะคะ จะมีเป็นแมวน้ำนะ1ชิ้น อย่างต่อมานะคะเป็นโรซานิโอนะคะ1จัมโบ้บันอีโมจิค่ะ แล้วก็จะเป็นโดนัทมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะมีเป็นแบบเลี้ยงคิตตี้นะคะ 1 ชิ้น อันนี้เป็นแม่ไก่2สีนะคะ แก้วกาแฟ LQL ค่ะ แล้วก็เป็นแบบน้ำเต้านะคะ 1 มังคุดนะคะ 1 ชิ้น ปลาวาฬนะคะ 1 ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไข่นะคะ สับปะรดใส่แว่นนะ อย่างต่อมานี้จะเป็นฮอทดอกสีส้มนะคะ 1 ชิ้น ปังปอนนะคะ ปังปอน 2 ชิ้นค่ะ เค้กปอนมินินะคะ 2 ชิ้น เต่าจัมโบ้นะคะ อันนี้ทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบสตรอเบอรี่นะคะ dip นะ มาการองค่ะ ขวดนม แกะขนปุยนะคะ สตรอเบอรี่ 1 medium bun อีโมจินะคะ แล้วก็มีเป็นแบบลูกท้อนะคะ กับพุดดิ้งอีก 2 ชิ้น อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกำแพงเพชรนะคะ มีเป็นแบบสลามนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นสลามมุกนะคะ 2 กระปุกนะคะ อันนี้เป็นสลามใสผสมมุกนะคะ 2 กระปุกเหมือนกัน อย่างต่อมานะคะจะเป็นสลามใสม้านะคะ ยูนิคอร์นไอติมนะ นี่นะคะ 2 กระปุก อันนี้เป็นแบบสลามนะคะ เป็นสีน้ำเงินม่วงนะคะ กากเพชรนะ นี่นะคะ 1 แล้วก็เป็นสกุชชี่นะคะ จะมีเป็นจัมโบ้บัน แล้วก็ที่เหลือจะเป็นสกุชชี่มินินะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 12 คนมากๆเลยนะคะ